ถ้าคุณเบื่อออฟฟิศเบื่องานประจำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ลองมาฟังดูอาชีพนี้อาชีพ Stocker Digital Nomad ใช้แค่โน้ตบุ๊ก ipad คุณก็สามารถทำอาชีพ Stocker Digital Nomad ได้แล้ว เมื่อก่อนเคยเป็นพนักงานประจำทำงานประจำมนุษย์เงินเดือนทำงานออฟฟิศสุดท้ายลองมาทำอาชีพ Stocker Digital Nomad บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆ ผมเริ่มทำวันละ สิบถึงยี่สิบ รูป เมื่อครบ หนึ่ง ปี มันทำให้ผมสามารถเกษียณตัวเองจากงานประจำ สะสมงานทุกวันทำงานง่ายๆ แค่ Research Design Upload หาความต้องการของลูกค้า แล้วเอาไปวางขาย มันมีรองรับมากกว่า สิบ ที่ งานหนึ่งงานมันจะทำงานทำเงินให้เราอยู่ตลอดเวลา ในยามที่เราหลับมันก็ทำงาน ในยามที่เราไปเที่ยว มันก็ทำงาน ในยามที่เราตื่น มันก็ทำงาน มันจะมีความสุขแค่ไหนครับ ถ้าเรามีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ไม่มี limit ไม่มีจำกัด ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก งานที่แฟร์กับตัวเรามากที่สุด ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ตามผมมาได้เลย